ครับวันนี้พามาดู ตลาดนัดหน้าบิ๊กซีครับ หลังจากที่ไม่ได้มาที่นี่นานหลายปีแล้ว ก็ขับรถผ่าน แต่ไม่ได้แวะนานมากแล้ว มาดูบรรยากาศตรงข้างหน้านี่ก็จะมีขายพวกกับข้าวก็มีเสื้อผ้ารองเท้าด้วยครับ มีเสื้อผ้า แต่ว่าเมื่อก่อนนี้จะเยอะกว่านี้ แต่ช่วงนี้ก็ ตลาดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยังมีอยู่ ตอนนี้เมื่อก่อนมันคึกคักมากสมัยก่อนนี่ แต่ช่วงนี้ก็อาจจะซบเซาไปบ้างครับ บรรยากาศหน้า บิ๊กซีตอนช่วงเย็นๆเวลาประมาณ 5 โมงช่วงนี้คนยังไม่ออกมาเดินกันมากสักเท่าไหร่นะครับก็ จะมีเยอะอยู่ช่วงประมาณสัก 6 โมงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็จะมี คนค่อนข้างที่จะหนาตาพอสมควรครับแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะ ยังบางตาอยู่ช่วงที่ผมถ่ายนี่จะเวลาประมาณ5 โมง5 โมงกว่ายังไม่6 โมง ปัจจุบันนี้มันฝนตกก็แฉะนิดนึง แต่ช่วงหลังจาก นี้ไปช่วงประมาณสัก6 โมงไป คนเริ่มเยอะคนเดิน ก็เยอะกว่าช่วงแรกๆครับ ก็จะมีพวก คนในพื้นที่คนไทยแล้วก็มีพวก แรงงานต่างชาติพวกชาว เมียนมาหรือพวกพม่าแล้วก็จะมีพวก ลาว เนี่ยเดินเยอะอยู่พอสมควรเห็นแบบค่อนข้างหนาตาครับ ทั้ง อยู่ด้านนอกด้านในครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ กับข้าวก็น่าซื้ออยู่ หลายร้านนะครับผมก็ได้ลองซื้อหมูทอดเป็นหมูสามชั้นทอดหมูสามชั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นหมูทอดนั่นแหละไม้ละ15 บาท ซื้อ2ไม้แล้วก็ข้าวอีก ห่อหนึ่งข้าว10 บาทก็รวมเป็น40 บาทก็มานั่งกินอยู่ด้านใน บิ๊กซี อยู่ด้านในข้างในห้าง ก็อร่อยดีใช้ได้อยู่ครับ ราคาก็ไม่แพง กับข้าวน่าซื้ออยู่หลายอย่างครับมีพวกไก่ย่างไก่ทอดมีอาหารก็แทบจะทุกอย่างนะครับมี ทุกอย่างผลไม้ มีก๋วยเตี๋ยวมีไก่ย่างก็มีอยู่หลายเจ้าอยู่แล้วก็มีลูกชิ้น ซึ่งจะขาดไม่ได้ก็แทบจะทุกตลาดก็จะมีพวกลูกชิ้นพวกยำอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ไปเดินที่นี่นานมาก น่าจะสัก 2-3 ปีมั้ง ไม่ได้ไปเดินเลยก็มีแต่ขับรถผ่านอย่างเดียว ครับ ช่วงนี้ก็ดูบรรยากาศไป ครับ พูดแทรกมากเกินไปก็จะทำให้รู้สึกว่าเสียอรรถรส โอเคครับดูภาพบรรยากาศไปนะครับผมขอบคุณมากครับผมที่ รับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ thank you